ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพรเนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีวันสำคัญนะคะให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบเกี่ยวกับวันพืชมงคลค่ะซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะคะก็จะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะซึ่งก็ถือเป็นวันหยุดราชการนะคะวันพืชมงคลนั้นเป็นวันสำคัญที่กำหนดขึ้นเพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทยได้มีการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งเป็นพระราชพิธีโบราณสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองนะคะซึ่งวันพืชมงคลนั้นคือวันที่กำหนดพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีเก่ามาตั้งแต่โบราณที่เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติเพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทยโดยการจัดพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญมีสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเลยนั่นเองค่ะโดยพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะเป็นพิธีกรรมสองพิธีที่กระทำร่วมกันค่ะนั่นก็คือ หนึ่ง พิธีพืชมงคลพิธีพืชมงคลนั้นเป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพืชต่างๆเช่นข้าวเปลือกเจ้าข้าวเหนียวข้าวฟ่างข้าวโพดถั่วงาเผือกมันเป็นต้นนะคะมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นปราศจากโรคภัยและให้อุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามนั่นเองค่ะซึ่งพิธีที่สองนั้นนะคะนั่นก็คือพิธีแรกนาขวัญซึ่งเป็นพิธีเริ่มต้นการไถนาเพื่อหว่านเมล็ดข้าวมีจุดมุ่งหมายที่จะให้เป็นอาณัติสัญญาว่าบัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาและเพาะปลูกนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองค่ะพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณในหนังสือพระราชพิธีสิบสองเดือนพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้กล่าวถึงพระราชพิธีแรกนาขวัญไว้ดังนี้ค่ะการแรกนาที่ต้องเป็นธุระของผู้ซึ่งเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นธรรมเนียมโบราณนะคะเช่นในเมืองจีนเมื่อ สี่พัน ปีล่วงมาแล้วนะคะพระเจ้าแผ่นดินก็ทรงไถนาเองเป็นคราวแรกนั่นเองค่ะส่วนจดหมายเรื่องราวอันใดในประเทศสยามนี้ที่ปรากฏอยู่ในการแรกนานี้ก็มีอยู่เสมอ ด้วยการนี้ค่ะผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินทำเองเช่นนี้ก็เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ราษฎรชักนำให้มีความมั่นใจในการทำนาเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญจะได้เลี้ยงชีวิตทั่วหน้านั่นเองค่ะการแรกนาขวัญในกรุงเทพนี้นะคะมีเสมอมาตั้งแต่รัชกาลไม่ได้ยกเว้นแต่ถือเป็นตำแหน่งเจ้าพญาพลเทพคู่กับยืนชิงช้าเจ้าพญาพลเทพแรกนา ยืนชิงช้าผู้เดียวไม่ได้ผลัดเปลี่ยนครั้นต่อมาภายหลังเมื่อเจ้าพระยาเทพพลป่วยก็โปรดให้พระยาประชาชีพแทนบ้างค่ะในครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเกือบตกเป็นธรรมเนียมว่าผู้ใดยืนชิงช้าผู้นั้นเป็นผู้แรกนาด้วยครั้นต่อมาในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรแรกนาที่ทุ่งส้มป่อยครั้งหนึ่งภายหลังโปรดให้มีการแรกนาที่กรุงเก่าและที่เพชรบุรีนะคะและทรงเพิ่มพิธีสงฆ์นอกเหนือจากเมื่อก่อนมีเฉพาะพิธีเมื่อทรงเพิ่มพิธีสงฆ์ในพระราชพิธีต่างๆจึงได้เพิ่มในจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้ด้วยแต่ยกเป็นพิธีหนึ่งต่างหากเรียกว่าพืชมงคลพราหมณ์และทรงสร้างหอพระเป็นที่ไว้พระคันธานราชเมื่อโปรดให้มีพระราชพิธีพืชมงคลขึ้นจึงได้มีนางเทพีสี่คนจัดเจ้าจอมเฒ่าแก่ที่มีทุนรอนพาหนะพอจะแต่งตัวและที่เครื่องใช้ไม้สอยติดตามไปหาบกระเช้าข้าวโปรยเมื่อวันสวดมนต์พระราชพิธีพืชมงคล ก็ให้ฟังสวดพร้อมด้วยพระยาแรกนาและให้มีการราชบัณฑิตเชิญพระเต้าเทวบินซึ่งเป็นพระเจ้าเกิดในสมัยรัชกาลนั้นประพรมที่แผ่นดินนำหน้าพระยาที่แรกนานั่นเองค่ะ พระราชพิธีนี้นะคะในเวลาบ่ายของวันที่จะสวดมนต์ก็จะมีกระบวนการแห่พระพุทธรูปออกไปจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชพิธีจรดพระนางคันเริ่มแต่บ่ายวันสวดมนต์พระราชพิธีพืชมงคลมีกระบวนแห่พระเทวรูปพระอิศวรหนึ่งพระอุมาภัควดีหนึ่ง พระนารายณ์หนึ่งพระมหาวิษเนศวรหนึ่ง พระพลเทพแบกไถหนึ่ง กระบวนแห่มีธงมีคู่แห่เครื่องสูงกองชนะคล้ายกันกับที่แห่พระพุทธรูปเป็นแต่ลดหย่อนลงมาบ้างออกจากพระบรมมหาราชวังไปทางบกเข้าโรงพิธีทุ่งส้มป่อยหน้าหลวงเวลาค่ำพระมหาราชครูพิธีทำการพระราชพิธีเหมือนอย่างพิธีทั้งปวง วันรุ่งขึ้นเวลาตั้งแต่เช้ากระบวนแห่ต่างๆ พระยาผู้แรกนากำหนดเกณฑ์คนเข้ากระบวนแห่ห้าร้อยกระบวน เมื่อถึงโรงพระราชทานพิธีเข้าจุดเทียนบูชาพระพุทธรูป แล้วตั้งจิตอธิษฐานจับผ้าสามผืน เมื่อจับได้ผ้าผืนใดก็นุ่งผ้าผืนนั้น นุ่งอย่างบ่าวขุนออกไปแรกนา มีราชบัณฑิตคนหนึ่ง เชิญเต้าเทวบิน ประน้ำพระพุทธมนต์ไปหน้าพราหมณ์เชิญพระพลเทพคนหนึ่งเป่าสังสองคน พระยาจับยามไถ พระมหาราชครูพิธี ยืมประดักด้านหุ้มแดงไถดะ ไปโดนลีสามรอบ แล้วไถแปลโดยกว้างสามรอบ นางเทพีทั้งสี่จึงหาบกระเช้าข้าวปลูก กระเช้าทองสองคน กระเช้าเงินสองคน ออกไปให้พระยาโปรยหว่านข้าวและไถกลบอีกสามรอบ หลังจากนั้นปลดพระโคออกกินเลี้ยง ของเสี่ยงทายเจ็ดสิ่ง คือ ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่ว งา เหล้า น้ำ หญ้า ถ้าพระโคกินสิ่งใด ก็จะมีคำทำนายนั่นเองค่ะ ถ้าพระโคกินข้าวหรือข้าวโพด พยากรณ์ว่าธัญญาหาร พลาหาร จะบริบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินถั่วหรืองา พยากรณ์ว่าพลาหาร ภักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ถ้าพระโคกินน้ำหรือหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ ถ้าพระโคกินเหล้าพยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศก็จะดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจนั้นรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ส่วนการนุ่งแต่งกาย ซึ่งพระยาแรกนานะคะ ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบนั้นเป็นผ้าลายมีด้วยกันสามผืนนะคะ นั่นก็คือหกคืบ ห้าคืบ และสี่คืบค่ะ ผ้านุ่งนี้ก็จะวางเรียงบนโต๊ะที่มีผ้าคลุมไว้เพื่อให้พญาแรกนาขวัญนั้นได้หยิบ ถ้าหยิบได้ผืนใดก็จะมีการทำนายไปตามผืนนั้นนั่นเองค่ะ ถ้าหยิบได้ผ้าสี่คืบนะคะ ก็จะพยากรณ์ว่าน้ำจะมามากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้าง ได้ผลบ้างไม่เต็มที่ ถ้าหยิบได้ผ้าห้าคืบ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ถ้าหยิบผ้าได้หกคืบก็จะพยากรณ์ว่าน้ำจะน้อย นาในที่ลุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี แต่นาในที่ดอนจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่นั่นเองค่ะสำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปัจจุบันนะคะ ได้ดำเนินตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี เว้นแต่บางอย่างได้มีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับกาลสมัย อาทิพิธีของพราหมณ์ก็จะมีการตัดทอนให้เหลือน้อยลง พระยาแรกนาขวัญก็ให้ตกเป็นหน้าที่ของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพระราชพิธีทุกปีมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทูตานุทูตและประชาชนจำนวนมากมาชมการแรกนาขวัญนั่นเองค่ะเมื่อเสร็จพิธีแล้วนะคะประชาชนก็จะพากันมาแย่งเก็บเมล็ดข้าวนะคะซึ่งจะนำไปผสมกับพันธุ์ข้าวที่ปลูกหรือว่าเก็บไว้เป็นถุงเงินเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะซึ่งในวันพืชมงคลในแต่ละปีนั้นนะคะก็จะไม่ตรงกันนั่นเองนะคะสำหรับในปีนี้นะคะทางกรมการข้าวนะคะก็ได้เตรียมแจก หกพัน ข้าวทรงปลูกพระราชทานในวันพืชมงคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นั่นเองนะคะโดยทางด้านของนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวนะคะได้เปิดเผยว่าเนื่องในวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญปีนี้นะคะกรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด หกพัน จำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมค่ะนำเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะและนำไปบรรจุซองพลาสติกจำนวน สี่แสน ซองเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่สนใจและชาวนาทั่วประเทศรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลค่ะก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นะคะข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวเจ้าที่ทนแล้งได้ดีพอสมควรเมล็ดข้าวสารใสแกร่งคุณภาพการสีดีนะคะคุณภาพการหุงต้มดีค่ะอ่อนนุ่มมีกลิ่นหอมทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มจำนวน ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมบรรจุ แปดหมื่น ซองนั่นเองนะคะ สอง ค่ะประทุมธานีหนึ่งเป็นข้าวเจ้าผลผลิตสูงคุณภาพเมล็ดคล้ายกับพันธุ์ข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและเพลี้ยกระโดดหลังขาวต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้งจำนวน สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมบรรจุ หกหมื่นเจ็ดพัน ซองค่ะ ประเภทที่สามนะคะกขสี่สิบสามค่ะเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะคุณภาพของเมล็ดทางการหุงต้มรับประทานดีข้าวสุกนุ่มมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะค่อนข้างต้านทานต่อโรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจำนวน สามร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมนะคะบรรจุ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ซองนั่นเองนะคะสำหรับชนิดที่สี่นะคะจะเป็นกขแปดสิบห้าค่ะเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งเป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะปลูกได้ทั้งนาปีและนาปลังค่ะทนต่อสภาพอากาศเย็นคุณภาพการสีดีมากนะคะท้องไข่น้อยให้ผลผลิตสูงถึง แปด ร้อยหกสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่จำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมบรรจุ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย ซองค่ะพันธุ์ที่ห้านะคะนั่นก็คือกขแปดสิบเจ็ดค่ะเป็นพันธุ์ข้าวประเภทพื้นนุ่มลักษณะเด่นพิเศษนะคะข้าวสุกนุ่มค่อนข้างเหนียวคุณภาพเมล็ดพันธุ์ทางกายภาพดีนะคะท้องไข่น้อยคุณภาพการสีดีมากค่ะเหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่นาชลประทานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างจำนวนสี่ร้อยกิโลกรัมบรรจุ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย ซองนั่นเองนะคะและพันธุ์สุดท้ายนะคะพันธุ์ที่หกค่ะนั่นคือกขหกนะคะเป็นข้าวเหนียวให้ผลผลิตสูงและทนแล้งดีกว่าพันธุ์ข้าวเหนียวสันป่าตองคุณภาพการหุงต้มดีค่ะมีกลิ่นหอมคุณภาพการสีดีต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาลจำนวนเจ็ดสิบสามกิโลกรัมบรรจุ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ซองนั่นเองค่ะซึ่งทางด้านของอธิบดีกรมการข้าวนะคะได้กล่าวต่อไปว่าสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจพันธุ์ข้าวพระราชทานสามารถสอบถามได้ที่กรมการข้าวกองเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งศูนย์วิจัยข้าวทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่งและสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีอีกทั้งนอกจากนี้นะคะผู้ที่สนใจนะคะยังสามารถรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานผ่านการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ไอ ซี อี ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ จะมี คิว อาร์ Code นะคะให้สแกนนะคะตามที่ปรากฏนะคะได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยสามารถรับพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ณ จุดให้บริการที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะโดยจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะสามารถรับพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ที่อาคารทำการกรมการข้าวชั้นหนึ่งและส่วนภูมิภาคนะคะสามารถรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองนะคะสำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะโดยมีนายประยูรอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเป็นผู้ทำหน้าที่พญาแรกนาเทพีคู่หาบทองนะคะได้แก่นางสาวดวงพรงามประดิษฐ์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการกรมวิชาการเกษตรและนางสาวชนทิชาทองอ่อนนายสัตวแพทย์ชำนาญการกรมปศุสัตว์เทพีคู่หับเงินนะคะก็จะได้แก่นางสาวปนัดดาเปี่ยมมอนนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางสาวภัทรประภามินรินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตรพระโคแรกนาขวัญนะคะได้แก่พระโคพอและพระโคเพียงค่ะพระโคสำรองนะคะได้แก่พระโคเพิ่มและพระโคพูนและสำหรับวันที่สวดมนต์การพระราชพิธีพืชมงคลนะคะก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ โดยมีนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวนะคะ เป็นผู้รับพระแสงประปักในพระราชพิธีอีกด้วยนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นประวัติเกี่ยวกับวันพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั่นเองค่ะ ดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน ถ้าทรงเป็น หนึ่งแสงงามยามฟ้ามน ดับทุกข์ล้นบนพื้นไทยคลายโศกสัน เจ้าอยู่หัววชิราลงกรณ์มิ่งราชัน น้อมอภิวันด้วยจงรักและภักดี
จอมกษัตริย์ขัตติยราชชาตินักรบ จอมพิภพผ่านฟ้าสง่าสี
อาธิราชองค์อาถรรพ์ชาญชาตรี สมดังที่จอมทัพไทยได้สืบมา
สืบสานปณิธานให้ไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้ร่วมคิด จิตอาสา เป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองพ้องยินดี
ด้วยหัวใจ กองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย ทรงสืบสานปณิธานไทยไทยทั้งชาติประชาราษฎร์ได้รวมคิดจิตอาสา เกิดเป็นไทยใต้ร่มฉัตรกษัตรา ทั้งโลกลาล้วนแส่สองของยินดี
ด้วยหัวใจ กองทัพไทยขอถวายสัตย์
ถือพิพัฒน์สัตยาเป็นสักขี จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้นดินกลบกาย จะร้องบาทราชวงศ์คงจักรี ตราบชีวิตสูญสิ้น ดินกลบกาย